สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ เก่งและดีได้กว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ ก็ ดี แอนด์ เอ Investor ก็คือ Defensive and Aggressive Investor นักลงทุน วี ไอ เชิงรับเด่น เชิงรุกเน้นๆนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย ได้พิจารณาพร้อมกันนะครับ เกี่ยวกับหุ้นรายตัวนะครับ วันนี้ก็ เอ็น เอส แอล Foods นะครับ ซึ่งจะได้นะครับวิเคราะห์ปัจจัยเชิงปริมาณก็คืองบการเงินนะครับ แล้วก็อาจจะนะครับพิจารณาเรื่องของ ผลตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องของ ราคาเมื่อเทียบกับ มูลค่า นะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ เอ็น เอส แอล นะครับ ข้อมูลบริษัทเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ช่องนี้นะครับ เราดูอะไรบ้างในส่วนนี้เราก็ดูในเรื่องของทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ออกชำระเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเราจะได้ทราบว่า มีการนะครับชำระเต็มหรือยังหรือยังไม่เต็มนะครับ อันนี้ทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านนะครับ ก็ชำระเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ นักลงทุนก็สบายใจนะครับ ตรงจุดนี้ก็เราไม่ต้องนะครับเป็นหนี้บริษัทนะครับ ในเชิงของการถือหุ้นระยะยาวนะครับ บริษัทถ้าทุนชำระยังไม่เต็มนะครับ ก็เหมือนกับเรายังเป็นหนี้บริษัทอยู่นะครับ อันนี้ก็เราจะไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันก่อนนะครับว่า Fact Sheet ของ เอ็น เอส แอล นะ ว่าด้วยธุรกิจโดยย่อๆลักษณะธุรกิจเขาทำอะไรนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ผลิตและจำหน่ายสินค้าเบเกอรี่นะครับอาหารรองท้องนะครับขนมขบเคี้ยวรวมทั้งนำข้าวและจำหน่ายเนื้อสัตว์และผักแช่แข็งนะครับ Market Cap ก็อยู่ในระดับ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ นะครับก็กลางๆไปหาล่างนะครับ คราวนี้ก็ เราจะดูในส่วนของการเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีนี้ หกเจ็ด หกแปด แล้วนะครับ ก็ สาม ปีละนะครับ สาม ปีละ คราวนี้ก็เราดูในส่วนของราคาพาและราคา ไอ พี โอ นะครับ ราคาพาหนึ่งบาท ไอ พี โอ สิบสอง บาทนะสามปีถือว่าเติบโตเลยนะครับ เรื่องของราคานะครับจาก ไอ พี โอ สิบสอง บาทนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะครับในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์คือ สามสิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์เลยนะครับ ลงไปต่ำสุดก็ สิบแปดบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ถ้าใครได้ในช่วง สิบแปด สิบเก้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับ ก็ รวยเหมือนกันนะครับ ขึ้นมา ยี่สิบเก้า บาทนี่ก็โอ้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เราก็จะไปดูในส่วนของนะครับสภาพคล่องทางการเงินบ้างเป็นยังไงนะครับ เราตรวจสุขภาพหุ้นนะครับ ตรวจสุขภาพบริษัทว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตราส่วนเรื่องของ หุ้นเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับ ซี อาร์ Current Ratio นะครับ อยู่ระดับ หนึ่ง กว่า หนึ่ง กว่า แล้วก็ปีล่าสุดปี หกเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องของ อาหารเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีเจ้าหนี้การค้าไหมนะครับ อันนี้ก็จะทำให้อัตราส่วนตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ดี อี นะครับ ตัวนี้ถือว่าต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ถือว่าผู้บริหารมีความรอบคอบนะครับ เดี๋ยวถ้าในส่วนของ ซี อาร์ นะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปดูมีเจ้าหนี้การค้าทำให้ตัวนี้เพิ่มขึ้นก็โอ้นะครับทำให้เราทราบว่าสุขภาพของบริษัทอยู่ระดับแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ดูงบกระแสเงินสดแบบ คร่าวๆบ้างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า ทำธุรกิจแล้วนะครับ มีกำไรสุทธินะครับ มีกำไรจากการดำเนินงานหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ดูจากกำไรจากการดำเนินงานก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยไปดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ อย่างเราดูจากตรงนี้ใช่ไหมครับ กำไรจากการดำเนินงาน เพื่อนๆลองดูนะครับ กำไรสุทธิเห็นไหมครับ กำไรสุทธิเห็นไหมครับ โอเค ยอดเยี่ยมเลยนะครับ อันนี้ก็ปีต่อมาก็เป็นบวก เป็นบวก เป็นบวกทุกปีนะครับ อันนี้พอเราดูกำไรจากการดำเนินงาน เราดูกิจกรรมการลงทุนว่ามันเป็นลบไหม ถ้าเป็นลบนี่ถือว่าดีนะครับ มีการขยายนะครับ มีการนะครับลงทุนเพื่อก่อให้เกิดรายได้นั่นเองนะครับ ส่วน เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ย ถ้าเป็นลบดี ถ้าเป็นบวกนี่หมายถึงนะครับ การกู้ยืมเงินนั่นเองนะครับ ในปี หกสี่ นะครับ อันนี้ก็มีการกู้ยืมเงิน มีการเพิ่มทุนเข้ามานะครับ แล้วก็ในปีต่อๆมาก็เป็นลบนะครับ มีการจ่ายปันผลทุกปีนะครับ มีการชำระหนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คราวนี้เราดูจากงบกระแสเงินสดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเข้าตาเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เราดูในส่วนของ ซี อาร์ Current Ratio แล้วก็ ดี อี ต่อสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้านะครับอัตราส่วน ซี อาร์ เพิ่มขึ้นนี่จะแจ๋วเลยนะครับ เราก็ดูเจ้าหนี้การค้าเขามีไหมนะครับ มีเจ้าหนี้การค้านะครับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้าน เราดูว่าหนี้สินหมุนเวียนเท่าไหร่ หนี้สินหมุนเวียนนะครับ แปดร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ ถ้าเราเอาเจ้าหนี้การค้านะครับไปหักออกนะครับ แปดร้อย กว่า โอ้นะครับ ซี อาร์ นะครับจาก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ กลายเป็นเป็น สิบ เลย เป็น สิบ กว่า เป็น สิบ นะครับ อันนี้ก็คือ ซี อาร์ แบบยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ผู้บริหารหนี้สินก็น้อยนะครับ ส่วนของ ซี อาร์ ก็สูงมากนะครับ ก็คือสบายๆนะครับ แล้วคราวนี้เราไปดูงบการเงิน ห้า ปีบ้าง เพื่อนๆกดเข้าไปที่ข้อมูลทางการเงินนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปดูพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของงบการเงินเนี่ยนะครับถ้า ห้า ปีนะครับ เรา เรื่องของสุขภาพของบริษัทนะครับไม่มีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นแล้วนะครับ ชำระเต็มแล้วเราดูรายได้นะครับศักยภาพการทำกำไรและอัตราการเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับรายได้นะครับเข้ามานะครับ สามพัน สี่พัน ล้านขยับขึ้นนะครับจาก สามพัน ล้านเป็น สี่พัน ล้านนะครับแล้วก็ปีหกหกนะครับ สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับปีหกเจ็ดนี้นะครับก็คือรอบปีบัญชีเนี่ยนะครับก็อันนี้เก้าเดือน สี่พันสองร้อย ล้านละนะครับ นะครับอันนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าดูจากรายได้แล้วถือว่าเติบโตขึ้นนะครับแล้วกำไรสุทธิโตขึ้นไหมเมื่อรายได้โตนะครับเราดูนะครับปีหกสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับปีต่อมาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดปีต่อมาสามร้อยสามสิบสามอันนี้เก้าเดือนนะครับสามร้อยเก้าสิบสี่ล้านละนะครับถือว่ากำไรสุทธิเนี่ยโตขึ้นทุกปีนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเติบโตขึ้นอันนี้ขนาดเก้าเดือนนะครับถือว่าเป็น S curve นะครับเส้น เส้นกราฟเนี่ยถือว่าสวยมากนะครับค่อยๆไต่เต้าขึ้นนะครับถือว่ามีอัตราการเติบโตที่สวยงามมากนะครับเป็นบริษัทที่เติบโตเลยทีเดียวนะครับอันนี้นับจากปีหกสี่มานะครับถือว่าเติบโตเป็น growth stock ได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับ อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับ อยู่ในระดับไหนถ้า แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในระดับดีมาตรฐานนะครับแต่ถ้า สิบห้าถึงยี่สิบ นี่คืออยู่ในระดับดีมากนะครับแต่ถ้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า อยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับผู้บริหารเนี่ย ก้าวจากนะครับ ดีดีมากนะครับมาสู่ปีล่าสุดเนี่ยคือขึ้นสู่ผู้บริหารในระดับยอดเยี่ยมเลยนะครับสามารถสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับกับผู้ถือหุ้นนี่คือสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นแล้วก็ แก่ตัวบริษัทแล้วก็ผู้บริหารเองด้วยนะครับแล้วเราไปดูว่าในเมื่อ อาร์ โอ อี เขามีแล้วเขามีน้ำใจจ่ายปันผลไหมเข้ามาปีหกสี่ปีหกห้าก็เริ่มทยอยจ่ายปันผลนะครับอันนี้ถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับจากสิบแปดบาทยี่สิบสองบาทนะครับแล้วก็จ่ายปันผลระดับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นเติบโตนะครับเราเรียกร้องสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็โอเคแล้วนะครับถ้าใครได้ต้นทุนที่สามสิบเอ็ดบาท ปันผลก็จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ถ้าใครต้นทุนที่ยี่สิบบาทเนี่ยปันผลมันก็จะมากกว่านี้นะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็อย่างถ้าจ่ายปันผลห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับ เราลองคำนวณดูก็ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเอา ปีปีนี้นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ปีบัญชีนะครับเขาจ่ายปันผลอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสตางค์นะครับสามสิบห้าสตางค์สองครั้งนะครับเขาจ่ายปันผลสองครั้งเราก็เอาเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยหารด้วยยี่สิบนะครับจุดเจ็ดนะครับหารด้วยยี่สิบถ้าใครต้นทุนที่ยี่สิบบาทเพื่อนๆจะทราบทันทีเลยว่านะครับ หุ้นตัวนี้นะครับถ้าต้นทุนอยู่ที่ยี่สิบบาทจะจ่ายปันผลอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันโตไหมในส่วนของปันผลนะครับถ้าเรามองจาก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับถ้าใครต้นทุนอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับเห็นไหมครับสิบแปดบาทหรือยี่สิบบาทเนี่ยนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆมันก็ขยับขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี่ถือว่า ข้าวข้าวสูตรของ growth stock เลยก็คือรายได้โตนะครับกำไรโตนะครับแล้วก็ปันผลเพิ่มนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะไปดูในส่วนของ price to book value นะครับต่ำกว่าห้าไหมนะครับตอนนี้ถ้าเกินห้านี่คือถือว่าแพงไปนิดหนึ่งนะครับถ้าต่ำกว่าห้าลงไปเนี่ยก็นะครับก็ ทยอยสะสมนะครับจนกระทั่งเนี่ยถ้าใครได้สิบแปดบาทห้าสิบนี่ถือว่าแจ๋วเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่า price to book value อยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง เองนะครับถ้าใครได้ต่ำกว่าสี่ลงไปนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็คือพูดถึง growth stock ตัวนี้นะครับแนะนำว่าถ้า price to book value สักต่ำสี่ลงไปนี่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหรือว่า สี่จุดห้า อย่างนี้นะครับถ้าสักห้านี่ก็ยังเยอะนะครับอันนี้ ห้าจุดสี่ นะครับก็ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับอันนี้เรื่องของ พี อี นะครับปันผลนี่ถูกนะครับ พี วี นี่แพงอยู่นะครับในส่วนของ พี อี พี อี ไม่เกินสี่สิบไม่เกินสามสิบเท่านะครับปีล่าสุดก็ยังไม่เกินยี่สิบเท่าเลยนะครับถือว่าเป็นเป็นหุ้นถูกนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของรายได้และกำไรสุทธิแล้วก็ปันผลเพิ่มเนี่ยมาเติมตรงนี้นะครับมาเติมมาเสริมตรงนี้นะครับสรุปแล้วในราคาณปัจจุบันนะครับถ้าเรามุ่งอนาคตเกินไปก็จะได้หุ้นแพงแต่ถ้าใครไม่สนใจนะครับคิดว่ายังไงมันก็จะโตในอัตราระดับนี้นะครับโตประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับอันนั้นก็ ถามว่าเหมาะกับ พอร์ตไหนนะครับเหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยในราคานะครับสัก ต่ำกว่าต่ำกว่าสักถ้ายี่สิบห้าลงไปเนี่ยจะสวยมากนะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยสำหรับคนเงินถุงเงินถังนะครับเงินเยอะแต่ถ้าราคานะครับสูงกว่ายี่สิบห้าก็ยังไม่แนะนำนะครับสำหรับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนั้นต้อง ต้องพิจารณานะครับว่าเข้าเกณฑ์เงื่อนไขตอนนี้ยังไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขนะครับกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตเก็งกำไรอ่ะพอร์ตเก็งกำไรนี่คือได้ทุกสถานการณ์นะครับถ้ามันเข้าเกณฑ์เงื่อนไขอันนั้นก็อยู่ที่การบริหารจัดการเงินลงทุนนะครับก็คือเสี่ยงได้เท่าไหร่ลงทุนได้มากสุดเท่าไหร่อย่างนี้นะครับเป็นคำถามเรื่องของ Money Management Model ก็คือการบริหารจัดการเงินทุนของเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งมากนะครับ เออ พูดถึงรายได้โตกำไรสุทธิโตนะครับ แล้วก็ปันผลเพิ่มนะครับ ราคาก็ถ้าเป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยยังแพงอยู่นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันนะครับ ขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีครับ